หลายๆ คนต้องร้องว้าวนะครับของราคาเปิดตัว Apple Watch SE นะครับในราคา เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับดูคุณสมบัติส่วนใหญ่ที่มันใช้ได้จริงๆแทบไม่แตกต่างจาก Apple Watch หก เลยนะครับ แต่ผมขอแนะนำครับว่าคุณไม่ควรซื้อนะครับ Apple Watch SE นะครับด้วยเหตุผลหลักๆ สาม ข้อดังนี้ เรื่องที่ หนึ่ง นะครับ Always on Display นะครับเป็นเรื่องสำคัญของนาฬิกานะครับ แต่เขากลับไม่ใส่มาให้ใน Apple Watch SE นะครับ ถามว่า Always on Display คืออะไรนะครับ มันก็คือการแสดงหน้าจอตลอดเวลาครับ แสดงเป็นรูปนาฬิกาเวลาได้ตลอดเวลานะครับ แล้วสามารถดูเวลาได้จริงนะครับ ตามธรรมชาติของมนุษย์คุณคิดว่าเราจะมาพลิกข้อมือ แล้วก็มาดูนาฬิกาอย่างนี้ทุกครั้งหรือเปล่าครับ ไม่ครับ ส่วนใหญ่ด้วยซ้ำที่เราจะไม่เหลือบมาดูเราแค่พลิกมานิดนึง พอเห็นแล้วเราก็ละสายตาจากมันไปแล้วนะครับ ดูเวลานิดนึง แค่เสี้ยววินะครับ ไม่ใช่วินาทีนะครับ เสี้ยววินาที นั่นหมายความว่าเวลาคุณจะดูเวลานะครับ คุณแค่ดูปุ๊บปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดมันมี always on display นะครับ คุณก็สามารถรู้เวลาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นรุ่นนะครับ Apple Watch SE นะครับ คุณต้องพลิกข้อมือขึ้นมาเต็มสูบแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้ดูเวลานะครับ มันเสียเวลามากๆครับ การที่จะรอ หนึ่งถึงสอง วินาที หลายๆ คนจะบอกว่าพี่ผมไม่แคร์หรอกแค่วิสองวิเองผมรอได้นะครับ คุณอย่าลืมนะครับ คุณต้องใส่ Apple Watch SE นะครับ ไปเป็นปี สอง ปี สาม ปีแล้วแต่คุณนะครับ แล้วคุณรวมเวลากันอ่ะ คุณจะเสียเวลาแบบผมว่าเป็นวันเลยนะ ถ้าเกิด สองสาม ปีผมว่าไอ้รอมารอแบบเนี่ยหนึ่งสองวิเนี่ย รวมกันอาจจะได้เป็นวันเลยนะครับ และที่สำคัญครับยิ่งกว่านั้นครับ ถ้ามันไม่มี always on display นะครับ คุณเวลาคุณพลิกขึ้นมาบางครั้งครับ นาฬิกามันก็ไม่ติด หน้าจอไม่แสดงผลนะครับ มันเป็นไปได้ครับหลายๆครั้งนะครับที่ Apple Watch นะครับมันไม่detect ว่าเออเราสะบัดข้อมือหรือสะบัดไม่แรงพอนะครับ คุณก็ต้องมาสะบัดใหม่อีกครั้งนะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไร คุณจะหงุดหงิดครับ จะเสียแบบเสียอารมณ์แบบแหมกูจะดูเวลาอ้าวต้องแบบสะบัดแรงๆอีกเพื่อจะได้ดูเวลาอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดครับ แล้วคุณต้องใส่มันไปปี สอง ปีอ่ะ คุณคิดดูมันคุ้มค่ากับความหงุดหงิดของคุณหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องเจอครับ ผมรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกคนยังไงก็ต้องเจอแบบว่าสะบัดข้อมือเบาไปหรือว่าบางครั้งก็สะบัดแรงนะ แต่ว่าไม่ติดนะครับ ต้องสะบัดอีกทีหนึ่งนะครับ มันคือมันผิดจุดประสงค์สิ่งที่นาฬิกาควรจะมีครับ ก็คือมันไม่มี always on display ใน Apple Watch SE นั่นเองนะครับ คนที่ สอง ครับ Apple Watch SE ครับ จะขายยากมากกว่า Apple Watch หก นะครับ โดยเหตุผลหลักๆครับ เวลาคุณซื้อ Apple Watch SE มาครับ เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ รุ่นเริ่มต้นเลย คุณอาจปีหน้าคุณเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่แล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นรุ่น เจ็ด หรือเป็น SE สอง นะครับ ราคาของมันก็จะเหลือประมาณ หกเจ็ด พันนะครับ คุณจะขายได้ประมาณ หกเจ็ด พันนะครับ ก็ราคาก็ถือว่าขายได้สูงนะครับ เพราะว่าพวกของของ Apple นะครับ ส่วนใหญ่จะขายเป็นมือสองได้ราคาสูงครับ แต่กลับกันครับคุณอาจจะขายได้ยากครับ เพราะว่า Apple Watch นะครับหกนะครับรุ่นที่ปีหน้าอาจจะเป็น เจ็ด ไปละเขามาขายเป็น หก เป็นมือสองนะครับเขาอาจจะขายราคา แปดพัน เก้าพัน ครับและช่วงราคาต่างกันมันจะไม่มากแล้วครับมันจะต่างแค่พันหนึ่ง สองพัน พันห้า ประมาณนี้นะครับเวลาคุณจะซื้อมือสองอยากได้จริงๆขึ้นมาครับเขาก็แบบเฮ้ย Apple Watch SE อ่ะ เจ็ดพัน แล้วกันอ่ะ Apple Watch หก แปดพัน เฮ้ยเอาเพิ่มอีกพันหนึ่งนะครับหรืออาจจะเป็น แปดพันห้าร้อย อ่ะเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย เป็นรุ่น หก ไปเลยดีกว่า เพราะว่าด้วยปีหน้าครับไอ้เทคโนโลยีที่มันไม่รองรับปีนี้ครับมันอาจจะรองรับในปีหน้าก็ได้นะครับมันอาจจะมีความน่าซื้อมากกว่าเยอะนะครับในราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับมันก็เป็นเหตุผลให้ Apple Watch SE ครับจะขายมือสองได้ยากกว่านั่นเองเหตุผลที่สามครับ Apple Watch หก นะครับมี อี ซี จี นะครับตัววัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับด้วยเทคโนโลยีหลายๆอย่างนะครับที่ Apple Watch หก ใส่มานะครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันใช้ไม่ได้จริงนำเข้ามามันก็ใช้ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ครับแต่อย่าลืมครับทุกๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าปีหน้าสองปีหน้าครับเขาอาจจะแบบว่าเออการวัดคลื่นหัวใจอย่างเงี้ยมันสามารถอยู่ในนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ได้แล้วนะไม่ผิดกฎหมายหรืออะไรเขาก็สามารถเปิดใช้บริการตัวนี้ได้นะครับแล้วมันดียังไงครับดีในกรณีที่คุณนะครับยังขายเจ้า Apple Watch หก ไม่ได้นะครับคือโพสต์ไปแล้วอ่ะมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมถึงจะโพสต์ถูกโพสต์อะไรก็ยังขายไม่ได้ครับคุณสามารถส่งต่อมันไปให้ญาติผู้ใหญ่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลุงป้าน้าอาครับไปเพื่อนะครับมันเหมือนเป็นอุปกรณ์การแพทย์อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีตัววัดออกซิเจนในเลือดนะครับแล้วก็มีตัววัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วยนะครับถ้าเกิดในกรณีที่เขาเปิดบริการใช้งานได้แล้วนะครับเขาก็สามารถรู้ล่วงหน้าได้ครับว่าเขาเฮ้ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจนะหายใจไม่พอนะออกซิเจนในเลือดไม่พอนะอะไรอย่างนี้เขาก็สามารถรู้ก่อนได้นะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากและอีกอย่างนึงครับที่สำคัญสุดๆครับผู้ใหญ่หลายๆคนครับเขาคงไม่แบบอยากจะมาสะบัดข้อมือ นะครับเพื่อจะได้ดูเวลาอย่างนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะรำคาญจะแบบไม่อยากใส่ Apple Watch SE ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณซื้อรุ่น Apple Watch หก นะครับคุณก็แค่เหลือบๆมองโอเคเวลาแค่นี้อ่ะเหลือบๆมองอ่ะเก้าโมงครึ่งละแค่นี้นะครับญาติผู้ใหญ่ที่เขาไปใส่นาฬิกา Apple Watch นะครับหกนะครับเขาก็ happy นะครับผมว่าไอ้เรื่องหลักๆเลยนะครับก็คือ Always on Display เนี่ยครับมันเป็นจุดที่คุณต้องเพิ่มเงินจริงๆครับเพื่อได้ใช้นาฬิกาที่มันเป็นนาฬิกาจริงๆนะครับนี่ก็เป็นสามเหตุผลหลักนะครับที่ผมเชียร์ให้คุณนะครับอย่าซื้อนะครับ Apple Watch SE นะครับเก็บเงินอีกนิดนึงไปซื้อ Apple Watch หก ไปเลยดีกว่านะครับแล้วคุณล่ะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับดูไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ